สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ซึ่ง episode นี้เราจะเรียนเรื่องการหารพหุนามด้วยพหุนามนะคะ ซึ่งจากที่เราเรียนไปเมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการหารพหุนามด้วยเอกนาม แต่เรื่องนี้เป็นการหารพหุนามด้วยพหุนาม ซึ่งจะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะเอาละเรามาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ จงหาผลลัพธ์ของ แปด เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ บวกสามหารด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะคะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ตัวหน้าเนี่ยก็เป็นพหุนาม ตัวหลังเนี่ยก็เป็นพหุนามเหมือนกันนะคะ ตัวหน้าเนี่ยเราเรียกว่าตัวตั้งนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าตัวตั้ง ส่วนตัวหลังเราเรียกว่าตัวหารนะคะ ฉะนั้นเวลาเราเอามาตั้งเนี่ยเราเอาตัวตั้งมาตั้งนะคะ แปด เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ บวกสาม อันนี้เราเอามาตั้งนะคะ แล้วก็เราเอาตัวหารออกมาก็คือตัวหารก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง วิธีการทำทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือต้องเรียงลำดับดีกรีก่อนนะคะ เรียงลำดับดีกรี เรียงลำดับดีกรีจากไหน จากมากไปน้อยนะคะ จากมากไปน้อย ซึ่งตอนนี้นักเรียนดูว่าโจทย์ข้อนี้นี่มันเรียงอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องมาเรียงใหม่แล้ว อันที่สองลำดับที่สองนะคะ เราเอาตัวหน้าก็คือ สอง เอ็กซ์ ของตัวหารนี่นะคะ มาหารกับตัวนี้นะคะ ดังนั้นเราก็เอา แปด เอ็กซ์ กำลังสองมาหารด้วย สอง เอ็กซ์ หารได้เท่าไหร่ นักเรียนลองดูการหารนะคะ เวลาการหารนักเรียนก็เรียนรู้ไปแล้วเมื่อวานว่าเวลาเราตัดเราก็ตัดตัวเลขกับตัวเลขนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด x กำลังสองหารด้วย x ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ สองลบหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้เป็น x นะคะ x กำลังสองนักเรียนดูนะคะ ใครที่ลืมไปอันนี้ก็คือกำลังหนึ่งนะคะ ก็สองลบหนึ่งก็เท่ากับ x กำลังหนึ่งก็ซึ่งก็คือ x นั่นเองก็เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ เราได้ผลลัพธ์ของ สี่ เอ็กซ์ นะคะ เราก็ไปเขียนไว้ข้างบนนี้แต่เรนเรามาเขียนไว้ อ่า ทีนี้เราได้แล้วนะคะ พอเราได้ผลลัพธ์ สี่ เอ็กซ์ เรามาเขียนข้างบนแล้ว เราเอา สี่ เอ็กซ์ นี่ค่ะ เอาผลลัพธ์ที่ได้ อันดับที่สามนะคะ เอาผลลัพธ์ที่ได้ คูณนะคะ คูณตัวหาร อ้าวคูณยังไงนักเรียนดูนะคะ นักเรียนคูณมาที่ สองเอ็กซ์ อ้าว สี่เอ็กซ์ คูณ สองเอ็กซ์ อ่ะ ตัวแรกเลย สี่เอ็กซ์ คูณด้วย สองเอ็กซ์ ใช่ไหม อ่าก็เท่ากับ สี่ สอง แปด นะคะ x คูณ x ก็ได้เป็น x กำลังสองฉะนั้นก็ได้เป็น แปดเอ็กซ์ กำลังสองมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ตั้งไว้แล้วเราอยากคูณตัวเดียวนะคะคูณอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งตัวนี้ด้วยเอา สี่เอ็กซ์ คูณหนึ่งอะไรก็ตามที่คูณกับหนึ่งก็ได้ตัวมันเองใช่ไหมคะ สี่เอ็กซ์ คูณหนึ่งก็ได้ สี่เอ็กซ์ ฉะนั้นก็บวกไปข้างหลังนี่ค่ะบวก สี่เอ็กซ์ ทีนี้เราก็ขีดเส้นแรนขีดไปเลย นะคะแล้วเราเอาสองบรรทัดนี้มาตั้งลบเหมือนกับที่เราหารปกตินะคะ พอตั้งลบปั๊บ อ่าข้อที่สี่แล้วอ่าข้อที่สี่ เอามาลบกัน อ่าเอามาลบกัน เดี๋ยวลืมเขียนขั้นตอนนะคะ อ้าวมาลบกันปั๊บนักเรียนดูตัวแรก แปดเอ็กซ์ กำลังสองลบด้วย แปดเอ็กซ์ กำลังสองตรงนี้ได้ศูนย์นะคะเราไม่เขียนนะ ตัวที่สองค่ะ สิบเอ็กซ์ ลบ สี่เอ็กซ์ สิบลบสี่ได้เท่าไหร่คะสิบลบสี่ก็ได้ได้หกใช่ไหมคะก็ได้เป็น หกเอ็กซ์ หกเอ็กซ์ ดึงอะไรลงมา ดึงสามลงมาค่ะ เหมือนหารปกตินะคะ ทีนี้พอได้แบบนี้ปั๊บแล้วเนี่ยนักเรียนก็เอาตัวหน้าเหมือนเดิมที่เราเคยทำแบบเมื่อกี้ เอาตัวนี้กับตัวหน้านะคะมาหาร ลำดับที่ห้า ก็เอาอะไรคะเมื่อกี้ครูบอกว่าเอา เอาตัวหารนะคะมาหารกับ อ่าเอา หกเอ็กซ์ หารด้วย สองเอ็กซ์ อ่า หารหารดู สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หกนะคะ x ตัด x ฉะนั้นได้สามเรามาใส่ข้างบนค่ะ เราเอาผลที่ได้เนี่ยมาใส่ข้างบนนะคะสามตัวนี้มาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ตรงนี้เลยพอเราได้ปั๊บ ผลลัพธ์ที่ได้เราก็มาคูณเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเวียนกลับไปเมื่อกี้ เอาสามเนี่ยไปคูณกับ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งนะคะ อ้าวสามคูณ สองเอ็กซ์ สี่เอ็กซ์ นี่ไม่ต้องแล้วนะคะ เอาสามเนี่ย มาคูณ สองเอ็กซ์ อีกครั้งหนึ่งสาม สอง หกก็ได้เป็น หกเอ็กซ์ สาม หนึ่ง สามก็ได้เป็นสามนะคะแล้วขีดเส้นแล้วก็มาลบกันลบกันปั๊บเห็นไหมคะ หกเอ็กซ์ ลบ หกเอ็กซ์ ได้ศูนย์ สาม ลบสามก็ได้ศูนย์นะคะฉะนั้นข้อนี้ เป็นการหารลงตัวนะคะฉะนั้นจะไม่มีเศษเหลือก็คือจะเป็นศูนย์นั่นเอง นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเหลือเศษนะคะแสดงว่ามันเป็นการหารที่ไม่ลงตัว ฉะนั้นเนี่ย นะคะเราก็ต้องรู้วิธีการนี้การหารตรงนี้นะคะเอาไปใช้ครู
นักเรียนบอกว่าโอ๊ย
ถ้าครูสอนแบบนี้มันก็ง่ายสิแล้วถ้าหนูไปเจอยากๆหนูทำไงอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะเวลาเราดูเราทำโจทย์เรื่อยๆเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเราไม่ลองฝึกทำเนี่ยมันจะไม่เข้าใจอ่ะลองดูโจทย์ข้อนี้นะคะ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามบวกยี่สิบห้าลบห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบสามสิบห้า เอ็กซ์ หารด้วย เจ็ด เอ็กซ์ ลบห้า นักเรียนเห็นเลย ตัวนี้คือตัวอะไร ตัวนี้คือตัวตั้ง ใช่ไหมคะ อ่า ตัวนี้คือตัวหารนะคะ ฉะนั้นเวลาเราตั้งหารปั๊บ นักเรียนต้องทำไงก่อน ทำไงก่อนคะ ต้องเรียงลำดับเลขดีกรีของพหุนามใช่ไหมคะ ฉะนั้นเรามาเรียงเลยอ้าวตัวนี้นักเรียนดูมันเรียงแล้วยัง ยังไม่เรียง เห็นไหมคะ ยังไม่เรียงมา เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามมาบวกยี่สิบห้าลบห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบสามสิบห้า เอ็กซ์ ยังไม่เรียง เราต้องเรียงก่อนนะคะ เราก็มาเรียงเป็นอะไรเอ่ย เป็น เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามแล้วก็ลบอะไรคะ ลบห้า เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ลบอะไรคะ ลบสามสิบห้า เอ็กซ์ นะ แล้วก็บวกยี่สิบห้า เห็นไหมคะ พอเราเรียงเสร็จเราก็เอาตัวหารมา ตัวหารคือ เจ็ด เอ็กซ์ ลบห้า นะคะ ทีนี้ครูสอนว่าขั้นตอนทำไง ขั้นตอนก็คือเอาตัวหน้า กับตัวแรกของตัวหารมาตั้งหารใช่ไหมคะ ก็คือเอา เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามหารด้วย เจ็ด เอ็กซ์ อ่ะหารค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เห็นไหมเจ็ดหมดแล้ว เป็นหนึ่งแล้ว ไร้ค่าแล้วนะคะกำลังสามหารด้วย x นะ ก็เป็น x กำลังสามลบหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ตอบเป็น x กำลังสองพอเราได้คำตอบตรงนี้แล้ว เราก็ต้องไปใส่ข้างบนนะคะ เราก็ใส่มัน x กำลังสองพอเราใส่ x กำลังสองเสร็จนะคะ เราเอาผลที่ได้มาทำไงนะคะ เรามาคูณใช่ไหมคูณตัวหน้า คูณตัวหลังนะคะเอาเราคูณ x กำลังสองคูณ เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ นักเรียนก็ลองดูอ่า x กำลังสองคูณด้วย เจ็ด เอ็กซ์ นะคะอ่าคูณด้วย x กำลังสองอ่ะอ่าก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ก็ได้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามใช่ไหมอ่าก็ได้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามอ่าคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ แล้วก็ x กำลังสองคูณอะไรเอ่ย คูณลบห้าอ่า x กำลังสองคูณด้วยลบห้านะคะ ก็เท่ากับลบห้า x กำลังสองนะคะ ก็ลบห้า x กำลังสองอ่าทีนี้นะคะ เราก็ขีดเส้นชืบนะคะ เราก็มาตั้งลบกัน ลบกันนักเรียนดู เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามลบ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามตัวนี้ลบตัวนี้หมดนะคะ มีตัวเท่ากันมาลบกันก็กลายเป็นศูนย์ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบห้า เอ็กซ์ กำลังสองตรงนี้ก็เป็นศูนย์นะคะ ฉะนั้นเมื่อมันเป็นศูนย์แล้วเนี่ย เราทำไง เราก็ดึงตัวนี้ลงมา ก็ดึงอะไรลงมาคะลบ สามสิบห้า x ใช่ไหมแล้วก็บวกด้วย ยี่สิบห้า ลงมา เอาวนไปสู่ลูปเดิมนะคะเดี๋ยวครูเขียนใหม่ นะอ้าวลูปเดิมอ่ะ ก็คือเอาตัวนี้ กับตัวนี้มาหารเหมือนเดิมนะคะ ก็ลบ สามสิบห้า x หารด้วยอะไรคะ หารด้วย เจ็ด x นะตัดค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้า บวกหารลบได้ลบนะคะ x กับ x ตัดกันหมดนะคะได้เป็นลบห้าลบห้านักเรียนทำไงนักเรียนก็มาใส่ นี่เหมือนเดิมนะคะก็ลบห้าอย่าลืมใส่เครื่องหมายด้วยนะคะทีนี้ยังไงต่อคะ ก็เอาลบห้าเนี่ยมาคูณข้างหน้านี้อีกเห็นไหมคะมันวนมาลูปเดิม อ่าลบห้า คูณด้วย เจ็ด x ลบห้าคูณด้วย เจ็ด x นะคะ อ่า เจ็ด ห้า สาม ห้านะคะลบคูณบวกได้ลบก็ลบ สามสิบห้า x อ่าตรงนี้ก็เป็นลบ สามสิบห้า x เราก็มาใส่ให้ตรงกันนะคะและลบห้าคูณอะไรต่อ ก็คูณลบห้าตรงนี้ใช่ไหมคะลบห้าคูณลบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าลบคูณลบ ได้บวกนะคะลบห้าคูณลบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้านะคะลบคูณลบได้บวกได้เป็นบวกยี่สิบห้านักเรียนก็ขีดเส้นชิเร็วนะเรามาตั้งลบกัน ลบ สามสิบห้า x กับลบ สามสิบห้า x หมดไหมคะหมดนะคะยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าหมดไหมคะหมดนะคะฉะนั้นอันนี้ เราก็ได้เป็นศูนย์นะคะผลลัพธ์เป็นศูนย์ฉะนั้นตัวที่เราหารแล้วได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์นะคะเราเรียกว่าเป็นการหารที่ลงตัวนะทีนี้อ่ะมันมีกวดคำตอบด้วยแล้วกวดคำตอบยังไงล่ะ นะคะนักเรียนก็เดี๋ยวเราสรุปผลก่อนนะคะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น นะคะ เจ็ด x กำลังสามบวกยี่สิบห้า ลบ ห้า x กำลังสองลบ สามสิบห้า x นะคะ หารด้วย เจ็ด x ลบห้า คำตอบคือ นะคะ มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบห้านะคะก็คือข้างบนนี้เองนะคะข้างบนนี้เองเวลาเรากดคำตอบนักเรียนดูนะคะกดคำตอบ ที่ไม่ค่อยจะพอนะคะเราก็เอาตัวที่เป็นผลลัพธ์ก็คือ x กำลังสองลบห้านะคะมาคูณกับตัวหารค่ะคูณกับตัวหารตัวนี้นะคะ ก็คูณด้วย เจ็ด x ลบห้านะคะนักเรียนก็ คูณ อ่าเดี๋ยวครูขีดเส้นแบ่งนะคะ อ่าคูณปกติค่ะ คูณหน้า คูณหลังก็คือ x กำลังสอง คูณด้วย เจ็ดเอ็กซ์ นะคะ ก็เท่ากับคูณไปเลยแล้วกันนะคะ x กำลังสองคูณ เจ็ดเอ็กซ์ ก็ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็ได้เป็น เจ็ดเอ็กซ์ กำลังสามนะคะ เจ็ดเอ็กซ์ กำลังสาม x กำลังสองคูณลบห้าก็ได้เป็นลบห้า x กำลังสองนะคะ เอาหลังคูณ หน้า ห้า เจ็ด สาม ห้านะคะ บวกคูณลบก็ได้ลบได้เป็นลบสามห้า x นะคะ อ่าหลังคูณหลังค่ะ ห้า ห้า ยี่สิบห้าลบคูณลบก็ได้บวกนะคะก็บวกยี่สิบห้าเห็นไหมคะเหมือนตัวเดิมทุกประการแสดงว่าข้อนี้คำตอบที่เราได้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยว นักเรียนบอกโอ้ยครูยากจังเลยหนูเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยแค่คิดหนูก็เหนื่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ คณิตศาสตร์ ยังไงมันก็มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันนะคะถึงแม้นักเรียนจะบอกว่าอุ้ยนี่เอาไปทำอะไรได้บ้างเดี๋ยววันหน้านักเรียนก็จะรู้เองละค่ะเวลานักเรียนเรียนไปสูงๆเรื่องนี้นะคะม.ปลายเนี่ย ต้องนำไปใช้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูข้อนี้ ต่อเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองอ้าวขั้นแรกคืออะไรนี่นี่คือตัวตั้งนี่คือตัวหารนะคะเราก็ตั้งเลยอ้าวเรียงแล้วยังเรียงแล้วอ้าว สอง เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ x กำลังสามลบ สี่ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบเจ็ดนะคะอ้าวตัวหารเราก็ต้องเรียงนะจ๊ะ เนี่ยตัวหารเห็นไหมคะเราก็ต้องเรียงนะเราต้องลบลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็บวก x นะคะอ่าทีนี้ขั้นตอนครูบอกว่ายังไง บอกว่าตัวหน้าหารด้วยตัวหน้าจริงป่ะ ก็คือเอา สอง เอ็กซ์ กำลังสี่หารด้วยลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ตัดนะคะสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองได้หนึ่งนะคะ ลบหารบวกได้ลบนะคะ x กำลังสี่หาร x กำลังสอง สี่ลบสองก็ได้สองก็ได้เป็นลบ x กำลังสองฉะนั้นนักเรียนก็เอาตัวนี้ไปใส่ข้างบนก็เป็นลบ x กำลังสองนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนทำไงนักเรียนก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาคูณตัวหน้าคูณตัวหลังนะคะ ลบ x กำลังสอง คูณด้วยอะไรเอ่ย คูณด้วยลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ก็เท่ากับเท่าไหร่ ลบคูณลบได้บวกนะคะสอง คูณหนึ่งก็ได้สอง x กำลังสองคูณ x กำลังสองก็ได้เป็น x กำลังสี่ ก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสี่นะคะอ่าลบ x กำลังสองตัวที่สองนะคะลบ x กำลังสองคูณด้วย x นะคะคูณด้วย x ก็คือคูณตัวนี้นะคะ อ่าคูณด้วย x ก็ได้เป็นลบคูณบวกก็ต้องได้ลบนะคะ x กำลังสองคูณ x ก็ได้เป็น x กำลังสามก็ลบด้วย x กำลังสาม ขีดค่ะเจ็ด ขีดเสร็จตั้งลบค่ะ นักเรียนดูไอ้นี้เหมือนกัน เป็นศูนย์นะคะ นี่เหมือนกันเป็นศูนย์นะคะ ฉะนั้นนักเรียนดึงไอ้นี้ลงมา ก็เป็นลบ สี่ x กำลังสอง บวก สาม x ลบ เจ็ด เหมือนเดิมอีกแล้วนะ ก็คือ อะไรเอ่ย เอาตัวหน้าหารกับตัวหน้าเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเอาลบ สี่ x กำลังสอง หารด้วยลบ สอง x กำลังสอง นะคะ เอา สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ลบหารลบได้บวกนะคะ x กำลังสองกับ x กำลังสองหมด ก็ได้เป็นสอง ได้เป็นสอง นักเรียนไปไหน ก็นักเรียนก็เอามาใส่ข้างบน ต่อเลยนะคะ ใส่บวกไปด้วย บวกสอง นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เอาสองมาคูณเหมือนเดิมตัวหน้า นะคะ อ้าว สองคูณด้วยลบ สอง x กำลังสอง สอง สอง สี่ นะคะ ก็เป็นลบ สี่ x กำลังสอง อ่า ก็ใส่ตรงนี้ลบ สี่ x กำลังสอง อ่า แล้วสองมาคูณอะไร มาคูณ x ก็ได้เป็น สอง x ใช่ไหมคะ ก็บวกด้วย สอง x อ่า นักเรียนก็ขีดเส้นค่ะ มาตั้งลบกัน สี่ x กำลังสองกับ สี่ x กำลังสองไหมคะ ตัวนี้หมด นะคะ สาม x ลบ สอง x สามลบสองก็ได้หนึ่งใช่ไหมคะ ก็เป็น หนึ่ง x ก็คือ x นั่นเอง แล้วก็ลบเจ็ดนะคะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะ จะเห็นว่ามันเหลือเศษ ฉะนั้นเป็นการหารที่ไม่ลงตัวนะคะ ฉะนั้นเวลาเราเขียนเราก็จะบอกว่า ดังนั้น ดังนั้น สอง x กำลังสี่ลบ x กำลังสามลบ สี่ x กำลังสองบวก สาม x ลบเจ็ด หารด้วยนะคะ หารด้วย เอาที่ไม่พอนะคะ x ลบ สอง x กำลังสอง มีค่าเท่ากับ เท่ากับ ลบ x กำลังสองบวกสอง เศษ เศษเท่าไหร่คะ เศษ x ลบเจ็ดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าขั้นตอนมันเยอะมากนะคะ นักเรียนฝึกทำสักข้อสองข้อเผื่อว่า นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ คะ
Can love me at my worst.
ค่ะสำหรับวันนี้ก็
No, I'm not perfect, but I hope you'd see my worth.
คิดว่าน่าจะพอ แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ค่ะสวัสดี
Cause it's only you, nobody knew I put you first.
ค่ะ